รถผ่อนรถติดไฟแนนซ์ขับไปต่างประเทศรอบๆประเทศไทยได้ไหมครับ มีคำตอบครับสรุปว่ารถผ่อนไปต่างประเทศได้แต่มีคำว่าแต่นะครับคำว่าแต่ก็คือ ถ้ารถเราผ่อนอยู่นะครับแล้วก็ ติดกับไฟแนนซ์อยู่นะครับพูดง่ายๆนะครับเรายังไม่ใช่เจ้าของรถนะครับเพราะเราไม่มีเล่มทะเบียนสีน้ำเงินติดตัวอยู่ ถ้าจะนำข้ามไปต่างประเทศเช่นไปสปป.ลาวเป็นต้นนะครับยกตัวอย่าง ถ้าอย่างนี้นะครับคุณขับเข้าไปเองไปไม่ได้ครับคุณจะต้องไปขอหนังสือมอบอำนาจที่ไฟแนนซ์ที่ท่านผ่อนอยู่นะครับให้ไฟแนนซ์มอบอำนาจนะครับว่าท่านจะนำรถยนต์ของไฟแนนซ์ที่ท่านผ่อนอยู่ขับข้ามไปประเทศยกตัวอย่างสปป.ลาวช่วงวันที่นี้วันที่นี้นะครับคราวนี้ไฟแนนซ์เขาจะ พิจารณาแล้วก็อนุมัติหรือไม่อนุมัติแล้วแต่ท่านกับไฟแนนซ์นะครับคราวนี้ บางท่านนะครับซึ่งเขาอาจจะรู้จักคุ้นเคยนะครับบางคนผ่อนรถเนี่ยไม่ได้ผ่อนเพราะว่า ไม่สามารถซื้อรถแบบสดได้แต่ว่าเป็นการผ่อนเชิงธุรกิจ ในออฟฟิศเขาอาจจะมีรถหลายคันนะครับแล้วก็ซื้อแล้วก็ใช้วิธีการผ่อน นะฮะไฟแนนซ์อาจจะพิจารณาไปนะครับบางท่านอาจจะผ่อนมาบอกว่าโอ้โหต้องเท่านี้งวดเท่านี้งวดถึงจะไฟแนนซ์จะอนุมัติไม่จำเป็นครับนะก็แล้วแต่ไฟแนนซ์อย่างเดียวเลยนะครับบางคนอาจจะผ่อนมาสามงวดนะครับสี่งวดพอได้ป้ายขาวไปเรียบร้อยก็สามารถที่จะ ถ้าไฟแนนซ์มีหนังสือมอบอำนาจให้ท่านก็สามารถที่จะเอารถยนต์ข้ามไปต่างประเทศได้ครับ มีคำถามต่อว่าแล้วต่างประเทศทำไมเขาถึงไม่ให้รถยนต์ที่ผ่อนอยู่ไปต่างประเทศคำตอบก็คือไม่เกี่ยวกับต่างประเทศเลยไม่เกี่ยวกับสปป.ลาวไม่เกี่ยวกับกัมพูชาเขาไม่สนใจว่ารถคุณจะผ่อนหรือไม่ผ่อนแต่คนที่จะสกัดกั้นไม่ให้นำรถผ่อนออกนอกประเทศนั่นก็คือ กรมศุลกากรที่อยู่ประจำด่านชายแดนทั้งหมดนะครับเขาไม่ให้นำออกไปเพราะท่านไม่ใช่เจ้าของรถนะครับที่ยังถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านยังผ่อนอยู่พูดง่ายๆจนกว่านะครับจะมี หนังสือจากไฟแนนซ์นะครับว่ายินยอมให้นำรถยนต์ออกไป ต่างประเทศนะครับเขาถึงจะยินยอมให้ท่าน ขับรถยนต์ออกไป นะครับ ดังนั้น จะได้เข้าใจนะครับว่ารถผ่อนไปต่างประเทศบางทีบอกว่าไปได้ก็ไปได้นะครับบางคนนี่เคยเจอกรณีรถผ่อนมาแค่หกเดือนเองนะครับไปขอไฟแนนซ์ไฟแนนซ์เขาก็ให้บางคนบอกโหผ่อนมาสามปีแล้วไปขอไฟแนนซ์ไฟแนนซ์เขาไม่ให้นะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของท่านตัวท่านเองกับไฟแนนซ์บ้างก็อาจจะมีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่รู้จักกันเช่นบริษัทนี้ซื้อรถกับเขามาเยอะแล้วนะครับเครดิตเขาดูอยู่นะครับเป็นเท่าแก่ใหญ่เป็นคนมีชื่อเสียงในจังหวัดเอาง่ายๆเขารู้นะครับว่า นะครับ คุณเป็นอย่างไรเขาก็อาจจะอนุญาตให้แต่บางไฟแนนซ์เขาก็ไม่ให้เลยนะแล้วแต่นโยบายของแต่ละที่แต่ละที่ไปขึ้นอยู่กับผู้จัดการผู้จัดการสาขาอนุมัตินะบางที่อาจผู้จัดการสาขามีอำนาจแค่ไหนเขาอาจจะ ผู้จัดการสาขาไฟแนนซ์อาจจะต้องไปขอที่สำนักงานใหญ่อีกนะครับซึ่งการมอบอำนาจนี้จะต้องเซ็นเอกสารมอบอำนาจติดอากรสแตมป์แล้วส่งเอกสารนะครับมอบอำนาจนั้นมาให้เราถือแล้วเราก็ขับรถข้ามประเทศได้ไปนำแสดงต่อกรมศุลกากรนะครับของไทย แต่ถ้ารถไม่ผ่อนนะครับท่านหิ้วเล่มสีน้ำเงินนะครับ ข้ามประเทศได้เลยแล้วท่านต้องไปทำพาสปอร์ตเล่มม่วงก่อนนะครับสำหรับถ้าจะข้ามไปสปป.ลาว เอานะครับคลิปนี้ก็ทำสั้นๆไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ